สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS ไก่จันจวงยอมเผยแล้ว มรดกพุ่มพวงหลังเสียชีวิตใครได้ไปบ้าง ฟังกันชัดๆ ไก่จันจวงยอมเผยแล้ว มรดกพุ่มพวงหลังเสียชีวิตใครได้ไปบ้าง จากกรณีที่เพชร ภัควรรธน์ ลูกชายคนเดียวของพุ่มพวงดวงจันทร์ ราชินีลูกทุ่งผู้ล่วงลับ ต้องออกมาตอบคำถามที่มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถามถึง มรดกที่แม่พึ่งทิ้งไว้ให้ลูกว่ามีมากเป็นสิบสิบล้าน แต่ทำไมยังมีปัญหาชีวิตว่า แม่พึ่งทิ้งมรดกไว้ให้เป็นสิบสิบล้าน ยังมีปัญหาชีวิตอยู่อีกหรอ เป็นถึงลูกราชินีลูกทุ่งไม่น่าเชื่อ โดยเพชร ภัควรรธน์ได้เผยว่า นี่ก็เป็นอีกเรื่องนะครับ ที่ทุกคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับผม และตัวผมเองก็พยายามที่จะไม่ออกมาพูดเรื่องนี้ เพราะผมก็มองว่าเรื่องมันก็นานมามากๆแล้ว แต่เหมือนหลายๆคนก็ยังมีคำถาม เพราะฉะนั้นผมขออธิบายนะครับ ในเรื่องมรดกหรือทรัพย์สมบัติของคุณแม่ในตอนที่คุณแม่เสีย ผมไม่ทราบนะครับ คุณแม่เสียตอนที่ผมยัง5 ขวบอยู่ครับ ผมยังเด็กมาก ผมเลยยังไม่รู้เรื่องอะไร สมบัติคุณแม่มีอะไรบ้าง มูลค่าเท่าไหร่ อันนี้ผมก็ไม่ทราบครับ ปัจจุบันคุณแม่เสียชีวิตมาแล้ว 31 ปี สำหรับผม ผมมองว่าเงินถูกใช้ไปทุกวัน มันก็มีวันหมดของมันครับ แต่ส่วนของมรดกที่ทุกคนพยายามจะถามถึงกัน ผมก็พูดตามตรงในส่วนของผม ผมไม่มีครับ และไม่เคยคิดที่จะต้องมี หรือว่าได้อะไรในส่วนนั้น ผมก็ยังทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนทุกคน ไม่ได้มีชีวิตพิเศษไปกว่าใคร ทุกวันนี้คอนโดก็ยังผ่อนธนาคารอยู่ ไม่ได้มีที่อยู่จนผมต้องไปนอนวัด ผมก็เคยมาแล้ว ผมเป็นลูกชายของราชินีลูกทุ่ง แต่ชีวิตของผมก็ไม่ได้เป็นเจ้าชายเหมือนอย่างที่ทุกคนคิดนะครับ เหตุผลที่ผมพูดออกมาในครั้งนี้ ผมไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิดผม แล้วก็ปิดโอกาสในการทำงานของผม ไม่อยากสนับสนุน หรือว่าให้โอกาส เพราะมองว่าผมมีชีวิตที่ดีอยู่แล้ว ยังไงขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ แล้วก็ยิ้มพร้อมกับยกมือไหว้ และล่าสุดไก่จันจวง ก็ได้ออกมาเผยเรื่องที่หลายคนคาใจ มรดกราชินีลูกทุ่ง พุ่มพวงดวงจันทร์ หลังเสียชีวิตถูกแบ่งเป็นกี่ส่วน โดยเธอนั้นได้กล่าวว่า สมบัติราชินีลูกทุ่งมันเป็นอสังหาซะเยอะ เงินสดไม่ได้มีมากมาย อย่างที่บอกมันเกิน 10 อยู่แล้ว แต่ 31 ปีผ่านไป อะไรไปทางไหน เราตอบให้ไม่ได้ ถ้าเป็นยุคนี้ก็เป็นร้อยล้านนะ ลิขสิทธิ์เพลงไม่ได้เป็นของพี่พึ่ง พี่พึ่งเป็นคนที่รับจ้างร้อง สมัยก่อนอาจจะมีแบ่งค่าเปอร์เซ็นต์ แต่พี่พึ่งไม่มีสิทธิ์กับลิขสิทธิ์เพลงต่างๆ ทุกอย่างอยู่ที่คนแต่ง พี่พึ่งไม่ได้เลยสักบาท เป็นผู้รับจ้างร้องเท่านั้น มรดกตอนนั้นมันถูกแบ่งออกเป็น4ส่วน ส่วนของพ่อแม่ เขากับลูก ส่วนของพ่อกับแม่นั้น พ่อไม่ได้มา พี่พึ่งป่วยอยู่ปีหนึ่ง ค่ารักษาค่าดูแลต่างๆ รู้สึกจะเป็นเงินของบริษัทท็อปไลน์ แล้วไม่ได้คืนเพราะพี่พึ่งเสียชีวิตไป ส่วนของเพชร เราไม่ได้ล่วงรู้อะไรต่างๆของเขา ตอนนั้นเขาก็ยังเด็ก นานาทุกคนก็ลำบาก สำหรับเพชรสิ่งที่ได้มากกว่าสมบัติคือ การที่เขาได้เป็นลูกพี่พึ่ง เขายังมีแฟนเพลงของแม่เขา มีคนที่รักเขาด้วยตัวเขาเอง อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ